มาบาดนี้ สิเก็บผักเสี้ยนเด้อบาดนี้เด้อ <coughs> เอา เห็นบ่บาดนี้ เก็บผักเสี้ยนก่อนเด้อ แล้วก็มาคาดแอวก่อน บ่แล้ว เด็ดได้ เออ เห็นอยู่ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องไป สวัสดีจ้า คุณนายแตงอ่อน Channel จ้า มาเก็บผักเสี้ยนกันจ้า มาเก็บผักเสี้ยนไปคั่นส้มเอี้ยว่าสิคั่นให้กินว่าสั่น เอ้ยลืมเอากรรไกรมาแต่แม่นเอากรรไกรมาสิตัดง่ายกว่านี้อยู่ มาเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเก็บผักเสี้ยนกันจ้า ใหญ่วานไว้มันขึ้นน้ำอัน สวนผัก ผักบัว เห็นบ่นี่เห็นบ่ เห็นขน้อยบ่จ้า มื้อนี้ลมแห้งแห้ง ลมตึงตึงอยู่มื้อนี้ หอมผักเสี้ยน หอมผักหอมผัก มันเกิดอยู่สวนนั่นมันอยู่เกิดอยู่หนานผักบัวแหม คันมื้อนี้มื้ออื่นก็ได้กินตัวว่าซั่นใหญ่ว่า ของมักไว้เนาะ มาเด้อจ้า มื้ออื่นก็ได้กินขั้นมื้อนี้ เห็นบ่ล่ะ มาเด้อพี่น้องกว้างไป เก็บผักเสียนไปขั้นสม ตั้งแต่ตื่นขึ้นมายังบ่ทันได้ล้างหน้าอยู่ ง่วงเหี้ยขี้ตาอยู่นี่ล่ะ ตื่นขึ้นมาก็ไปตากข้าว ตากข้าวแล้วก็กินข้าว กินข้าวแล้วเอื้อยก็เลยใส่มา เก็บผักเสียน จะได้คู่นึงแล้ว อืม ผักเสียน เห็นบ่ เก็บผักเสียนไหม ผักอันนี้ผัก ผักขม แต่แม่นเฮาอันนั่นโอ้ยแต่แม่นมันบ่อึดบ่อยากหลาย มันนั่น พันอยู่กรุงเทพเนี่ยเห็นจังซี่ก็อยากได้หั่น มันมาฮอดแล้วผักหลายหลายฮอดจะบ่บ่อยาก กินก็ไปคำหนึ่งสองคำก็อิ่ม เฮ้ยเฮ็ดจังไดเนาะ คนเฮามันก็โพดพี่ตีพะโล พะโลพะโล เอา เดี๋ยวข่อยสิไล่สดจะเข้า เที่ยหมู่เจ้าอยากเบิ่งไล่สดเที่ยเขาเจ้าอยากเบิ่งนำ เอาซ้ำนี่ละ หัวก็งอกงอก เมื่อคืนนี่นอนคิดนำเขาหลาย ฝันว่าอั่นฝนตกใส่เขาว่าซั่นโอ้ยตากไว้แล้วก็กู้บ่ทันฝนตกใส่ ลอยองลงเองเลงอยู่ว่าซั่นโอ้ยเสียดายเขาเขาลอยไปน้ำน้ำ ตื่นขึ้นมาโลด ว่ามันฝนตกอีหลี เสียงใบไม้เสียงลมมันพัดใบไม้แคกแคกแคกสังกะสี ว่าฝนตกคือใหญ่คือบ่ปลุกว่าซั่นดอกคือบ่พากันไปเก็บข้าวว่าซั่นดอกตากไว้นั่น พอโหลดอ่อนซ่อน ลมแตกวือวืออยู่เห็นบ่หมู่เจ้าเห็นใบไม้บ่ พูนน่ะลมแห้ง ใบไม้หลาย โอเคเด้อจ้า เอาซ้ำนี่ละ พ้อกันไหม โอเคจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายสวัสดีจ้าคุณนายแตงอ่อน Channel จ้าเจอกันเด้อจ้าคลิปใหม่ คลิปหน้า เดี๋ยวสิได้อีกอยู่ดอกจักอันคลิปสองคลิป โทรศัพท์ก็ตกน้ำเดี๋ยวสิลองไลฟ์สดเบิ่งกันว่ามันใส่ได้บ่ ถ้ามันใส่บ่ได้ก็ เขาร้องซ่อมค่ะจ้า โอเคจ้าบ๊ายบาย
Fifteen minutes later.
มามามา มาต่อตอนสองบาทนี่ เราจะไปไล่สดบ่สำเร็จ ไปไล่สดบ่สำเร็จเด้อพี่น้อง สัญญาณเชื่อมต่อบ่เสถียร บ่ดี อัดคลิปคือเก่า เห็นบ่เห็นข่อยบ่เนี่ย เก็บผักเสียน โอ้ยลมจะแม่นแห้ง ลมแห้งแห้งกูเจ้าดาวดาก ลมอีหยังน้อบาดเนี่ย ลมซาคนหลายใจบ่น้อหั่น ลมตึงตึงอยู่ลมซาคนหลายใจบ่เงือ จ้าหยังน้อ เสียงลม กระแสลมพัดมาถึง ว่า ลมพัดตึงสะเทือนไปหอดหัวใจ ผักเสียน เก็บผักเสียนจ้าได้ตั้งคู่หนึ่งพุ่นนะคะ อำต้อนเด้ ยายสิขั้นให้กินว่าสั่นยายว่า เห็นลมบ่ข้าเจ้าดาวดาก อุ้ยลม เบิ่ง เฮ้ย เอา กล้องข่อยคือเป็นไห้เป็นหึ่นแถมมูเจ้าดาวดากเอาแค่นี้ละเด้อ เดี๋ยวข่อยสิถ่ายสวนบักแตงกับอัน บักข้าวโพดให้เบิ่งเด้อมูเจ้า มูเจ้าสิเบิ่งแนวนี้เด้ พูนเห็นบ่ เอาเบิ่งแนวนี้ก็เบิ่งแนวนี้แหละมีข่อยอยู่นี่ล่ะข้างหน้านี่หัวงอกๆเนี่ย เบิ่งน้องสา ปลาหลายหลาย เมื่อแรกนี่แหละสิให้บักสนมันจัดการเอาแหมาห่าวขึ้น ไปเฮ็ดปลาแดดเดียว เมื่อกินกรุงเทพ พี่น้องเอ้ย ทุกอย่างให้ปากกำกินมันหมกสิล่ะเนาะ หันบ่กินมันหมกปากบ่ดำปานนี้เบิ่งบักแตงข่อยแน่ ดอกเหลืองอุ้ยหุยอยู่มีทุกขอเอาโลด จอเต็มอยู่หั่นบาทนี่ พุ่น ข้าวโพด ข่อยบ่ได้อยู่ถาจนได้กินบักแตงดอกเด้อบักแตงอีกสวนหนึงนั่นที่ข่อยไปถ่ายไว้เมื่อนั้นไร่สดนั่น ได้กินแล้วข่อยสั่งเขาเจ้าไว้แล้ว เอาลังหนึงว่าสั่น ลังอันจักโลพุ่นนี่ลังสิบโลลังผลไม้นั่น บักเขือกำลังออกหน่วย บักเขือใหญ่กำลังออกหน่วย เนี่ย เขือ เห็นบ่ บักแตงมูเจ้าเห็นบ่มูเจ้าดาวดาก เห็นบักแตงข่อยบ่ อือ กินเข้าไป นี่สวนข้าวโพด ข่อยกลับให้มันเป็นกล้องหลังแล้วมันบ่เป็นมันเป็นกล้องหน้า จะเป็นกล้องหยังก็ให้มันเป็นไป ยาหัวมัน เด็ดเอา มื่อนี่ บ่อึด ซ้ำสิกิน ใหญ่ว่า จะเก็บมา ใหญ่สิคั่นให้กิน ใหญ่ก็ได้ เห็นบ่ เจ้าเห็นบ่นี่ สวน จะเป็นโพดจะเป็นคัก ล่มกระซาตึงตึงอยู่ ยัง เกี่ยวกับเก็บไปตั้งแต่เมื่อวานหนูแม่นบ่ ใหญ่ก็ได้ลงหน้าลงหลัง เบิ้งมาเจ้าเบิ้ง พักคอยไหม เก็บไปแล้วแต่เมื่อวานแล้ว อ๋อพอแล้วละบัดนี้ อย่าแตกซาซาแล้วพอแล้วเด้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ้างไป